You are listening to TheGameChanger Podcast ที่จะเปลี่ยนให้คุณได้ผลลัพธ์แบบทะลุทะลวง สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Podcast รายการ TheGameChanger และตอนนี้ทุกคนก็อยู่กับผมนะครับ DaddyO ใน EP นี้เรามาจัดการเวลากันดีกว่าครับ จัดการเวลา เพราะถ้าคุณไม่จัดการเวลาเนี่ย เวลาก็จะจัดการเราครับ Daddy มีคำแนะนำดีๆนะครับ เรียกว่าเป็น 3 วิธีนะครับ บริหารเวลาของคุณปีเตอร์ดรักเกอร์นะครับ คุณปีเตอร์ดรักเกอร์เนี่ยเป็นใครครับ ก็ถือว่าเป็นนักเขียน เป็นนักจัดการนะครับที่ปรึกษา ถือว่าเป็นกูรูคนหนึ่งเลยแหละ แล้วก็ทฤษฎีของเขาแนวคิดต่างๆของเขาเนี่ยครับยังไม่ล้าสมัยแล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนจำนวนมากนะครับ มาหลายทศวรรษแล้วด้วยนะครับ จัดการเวลาก่อนที่เวลาจะจัดการเราครับ ต้องบอกอย่างนี้นะว่าความเท่าเทียมเดียวบนโลกเนี่ยที่ทุกคนมีนะครับก็คือเวลา เพราะทุกคนเนี่ยมีเวลา 24 ชั่วโมงเท่ากัน และย้ำอีกทีนะ นี่คือสิ่งเดียวจริงๆนะครับที่ทุกคนมีเท่ากันบนโลกนี้นะครับ เคยเป็นไหมครับว่าบางครั้งเนี่ยเราฉุดคิดขึ้นมาว่าเอ๊ะเราน่าจะสามารถจัดการบริหารเวลาของตัวเองให้ดีกว่านี้ และเคยสังเกตไหมว่าเอาจริงๆเนี่ยมันก็จะมีคนเพียงแค่กลุ่มเล็กๆกลุ่มหนึ่งนะครับที่เรียกว่าสามารถบริหารจัดการเวลาได้ดีได้มีประสิทธิภาพครับ โดยพื้นฐานแล้วเนี่ยการจัดการเวลานะครับมันก็ไม่ต่างอะไรกับการวางแผนการปฏิบัติตามแผนให้สำเร็จนะครับ แต่บางครั้งเนี่ยหรือหลายครั้งนะอาจจะมีอุปสรรคเข้ามาทำให้คุณเนี่ยฉุดรั้งนะครับไปไม่ถึงแผนหรือไปถึงแผนได้ช้ากว่าที่คุณตั้งใจไว้นะครับ เหตุการณ์ต่างๆพวกนี้ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ในระหว่างวันในระหว่างสัปดาห์คุณอาจจะออกแบบไว้เป็นอย่างดีแล้วก็ได้นะครับว่าคุณจะทำอะไรบ้าง แล้วอยู่ดีๆมันก็จะมีงานแทรกนะครับ งานด่วนงานร้อนนะครับโผล่ขึ้นมานะครับ มันก็ทำให้คุณเรียกว่าอะไรนะเสียอาการไปใช่ไหมครับ หรือแม้กระทั่งเรื่องของสภาพจราจรใช่ไหมที่พวกเราพบเจอกันแทบจะทุกวันจริงๆต้องบอกว่าทุกวันเลยด้วยซ้ำนะครับ บางทีทำให้เราไปทำงานไม่ทัน ไปตามนัดไม่ทันนะครับ หรือแม้กระทั่งสถานการณ์ที่เราอาจจะโดนถูกดุถูกตำหนิจากหัวหน้างานบ้างเป็นต้นนะครับ อุปสรรคต่างๆเหล่านี้มันเป็นปัจจัยนะครับที่เข้ามาแทรกแซงการทำงานของเราเนี่ยทำให้การทำงานของเราเนี่ยที่เราตั้งใจไว้มันถูกเรียกว่าอะไรนะถูกสะดุดใช่ไหมครับถูกขัดขาไปหน่อยมันอาจจะทำให้เราสำเร็จ ได้ยากขึ้นนะครับหรือช้าลง และอาจจะกลายเป็นความกดดันนะครับที่เข้ามาขัดขวางการทำงานของคุณด้วยซ้ำนะครับและถ้ามันหนักมากๆเนี่ยมันอาจจะส่งผลเสียเพราะมันเป็นแรงกดดัน ผลเสียต่อสุขภาพจิตผลเสียกับพฤติกรรมของคุณเองด้วยนะครับ ทีนี้อย่างไรก็ตามนะครับการจัดการเวลาเนี่ยก็ยังถือว่าเป็นกุญแจที่สำคัญนะครับเพราะมันจะบ่งบอกถึงความสำเร็จได้คุณปีเตอร์ดรักเกอร์นะครับผู้เขียนหนังสือเรื่อง The Effective Executive The Definitive Guide to Getting the Right Things Done นะครับ เขากล่าวไว้ว่าการบริหารจัดการเวลาเป็นพื้นฐานของการสร้างความสำเร็จตามเป้าหมายที่นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีและการค้นพบสิ่งสำคัญในชีวิตครับ นอกจากนี้นะคุณดรังเกอร์นะครับยังพูดเพิ่มเติมอีกนะว่าเวลาเนี่ยเป็นทรัพยากรที่หายากที่สุดนะครับถ้าคุณไม่จัดการให้ดี คุณก็ไม่มีอะไรจัดการได้อีกแล้วในชีวิต อีกทั้งเรื่องของการวิเคราะห์เวลานะครับยังเป็นวิธีที่ช่วยตรวจสอบระบบการทำงานและก็ความคิดที่สำคัญจริงๆทีนี้นะครับและถ้าหากว่าเราเนี่ยต้องบริหารเวลาให้มีประสิทธิภาพแล้วเราต้องเริ่มจากตรงไหนต้องทำยังไงก่อนทำยังไงดีครับ Daddy นะครับจะมาแนะนำ3วิธีการบริหารเวลาของคุณปีเตอร์ดรักเกอร์นะครับซึ่งอาจจะช่วยให้เราเนี่ย บริหารจัดการเวลาได้มีประสิทธิภาพแล้วก็เกิดประสิทธิผลมากขึ้นครับเรามาดู วิธีแรกนะครับอย่างที่ Daddy ได้เกริ่นไปเมื่อสักครู่นะวิธีที่1นะครับก็คือเรื่องของการวิเคราะห์เวลาของคุณ อันนี้เราต้องทำความเข้าใจความสัมพันธ์ของเรื่อง2เรื่องนี้ก่อนนะครับความสัมพันธ์ระหว่างเรื่องเวลา กับ เรื่องของสิ่งที่คุณต้องการจะทำ สองโจทย์นี้นะครับเวลากับสิ่งที่คุณต้องการจะทำในแต่ละกิจกรรมครับ ซึ่งการวิเคราะห์เนี่ยมันสามารถช่วยกำหนดเวลาที่ดีที่สุดนะครับในการดำเนินงานแล้วก็การจัดระบบความคิดนะครับหากเกิดปัญหางานที่มันทับซ้อนกันคุณก็สามารถเรียกว่าให้ผู้อื่นที่มีส่วนร่วมมาช่วยเหลือคุณได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการขอคำปรึกษาหรืออาจจะแบ่งงานช่วยกันทำนะครับให้สำเร็จลุล่วงไปได้ เทคนิคนี้นะครับประกอบไปด้วยการวิเคราะห์ก็คือการจดบันทึกนะครับสิ่งที่คุณทำแล้วก็ระยะเวลาที่ทำไว้อย่างสม่ำเสมอมันจะทำให้สามารถประเมินแล้วก็สามารถเรียกว่า ประมาณการได้นะครับในระยะเวลาของการทำงานในแต่ละกิจกรรมอันนี้มันจะช่วยให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนแผนการให้สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบันนะครับแล้วก็ลดความเสี่ยงที่คุณจะเสียเวลา ไปอย่างเปล่าประโยชน์นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเทคนิคแรกนะก็คือการเรื่องของวิเคราะห์เวลาของคุณ เทคนิคที่2ครับ เขาบอกไว้ว่า กำจัดกิจกรรมที่คุณไม่ได้อะไรเลย เคยเป็นไหมครับที่บางทีเราทำอะไรไปเสร็จแล้วหรือระหว่างที่เราทำอยู่เนี่ยแล้วมันมีคำถาม โผล่ขึ้นมาในหัวแล้วว่าแบบ เราทำไปทำไมเนี่ยทำไปแล้วได้อะไรอะทำไปแล้วได้ประโยชน์อะไรอะ มันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยใช่ไหมครับเนี่ยแหละ ปัญหาเนี่ยมันกลายเป็นปัญหาที่แก้ไม่ตกของคนทำงานหลายต่อหลายคนนะครับจนเป็นซ้ำไปซ้ำมาเป็นเรียกว่าเป็นวัฏจักรของคนทำงานที่ ไม่สามารถแก้ไขได้นะครับเพราะฉะนั้นนะถ้าเราต้องการแก้ปัญหานะครับโดยการ ระบุแล้วก็กำจัดกิจกรรมที่ไม่เกิดประโยชน์หรือไม่จำเป็นที่ต้องทำตั้งแต่แรกนะครับ คุณอาจจะพิจารณาว่ากิจกรรมใดนะครับสามารถทำได้แล้วก็กิจกรรมไหนนะครับที่เราควรจะมอบหมายให้คนอื่นทำหรือกิจกรรมไหนที่ ดูแล้วว่ามันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเลยนะครับมันอาจจะกลายเป็นแค่แบบ ภาษาอังกฤษเรียกว่าเป็น nice thing to do nice thing to have ก็คือ ไม่ทำมันก็ไม่เป็นไรอะแค่ทำมันอาจจะดูดีทำแล้วอาจจะแบบมันก็อาจจะมีอะไรใช่ไหมครับแต่สุดท้ายถามว่าไม่ทำแล้วมันก็ ไม่ได้มีผลกระทบเสียหายอะไรเลยคุณอาจจะ เลือกที่จะ กำจัดตัดกิจกรรมพวกนี้ออกไปก่อนนะครับ แล้วคุณเสียเวลากับการกระทำอะไรไปบางอย่าง ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะครับตัดออกตัดทิ้งนะครับต้องฝึกนะครับวิธีนี้ก็คือเรื่องของการกำจัดกิจกรรมที่คุณไม่ได้อะไรเลยเรามาดูเทคนิคที่3ครับรวบรวมและ จัดเป็นบล็อกใหญ่อันนี้น่าสนใจครับคุณดรังเกอร์เชื่อว่าหากเราเนี่ยมีเวลาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะครับเราพยายามจะบริหารจัดการแล้วแล้วก็มีเวลาเพิ่มขึ้นเล็กน้อยเนี่ยเขามองว่ามันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมากนักนะครับเพราะคุณเนี่ยไม่สามารถทำงานในความรับผิดชอบภายในเวลา15นาทีต่อวันได้คือมันน้อยมากนะครับเวลามันน้อยเกินไปถึงแม้ว่าคุณจะพยายามแค่ไหนก็ตามนะครับ แต่งานก็ไม่สำเร็จอยู่ดีนะครับแล้วก็ต้องทำใหม่ แต่ถ้าหากว่าเราสามารถบริหารจัดการนะครับให้มีเวลาสัก4ถึง5ชั่วโมงต่อวันและเป็น4ถึง5ชั่วโมงที่มีคุณภาพนะครับโดยที่คุณไม่ถูกรบกวนในช่วงเวลานั้นเลยนะครับเรียกว่าคุณจะมีเวลาสร้างโครงร่างที่มั่นคงนะครับแล้วก็มีสมาธิสามารถโฟกัสนะครับทำให้งานเสร็จ โดยใช้เวลาน้อยลงได้เรียกว่าเกิดทั้งประสิทธิภาพแล้วก็ได้งานที่มีประสิทธิผลมีคุณภาพตามมานั่นเองนะครับอันนี้ก็จะเป็น3เทคนิคใช่ไหมวิเคราะห์เวลาของคุณนะครับ2เนี่ยกำจัดกิจกรรมที่คุณไม่ได้อะไรเลยแล้วก็3รวบรวมแล้วก็จัดเป็นบล็อกใหญ่ก็คือสามารถจัดสรรเวลาได้นะครับดังนั้นนะคุณต้องจัดสรรเวลาแต่ละช่วงนะครับว่างานใดควรทำตอนไหนนะครับและอาจจะใส่ไว้ในปฏิทินนะครับหรือหลายคนเนี่ยก็ทำกันโดยการเขียนไว้ใน to do list นะครับว่าวันนี้จะทำอะไรยังไงบ้างนะครับหรืออาจจะมีเทคนิคอื่นๆควบคู่ไปด้วยก็ได้นะครับเพื่อให้คุณสามารถทำงานทำกิจกรรมนั้นได้มีประสิทธิภาพแล้วก็ได้ผลลัพธ์ที่ดีด้วยนะครับ ไม่ว่ายุคสมัยไหนจะผ่านไปนานเท่าไหร่นะครับหรือจะมีเทคโนโลยีก้าวไปแค่ไหนมี gadget มีแอปพลิเคชันไหนนะครับที่มาช่วยในการบริหารจัดการเวลาคุณนะครับการบริหารเวลาของมนุษย์เนี่ยก็ยังมีความท้าทายอยู่เสมอนะครับ แล้วถ้าจะวัดประสิทธิภาพหรือประสิทธิผลในการทำงานก็ขึ้นอยู่กับการจัดสรรเวลาของคุณแล้วล่ะครับ แล้วจะรอช้าอยู่ทำไมลองมาฝึกนะครับเริ่มวางแผนจัดสรรเวลากันดีกว่าครับ ถ้าหากว่าชอบ EP ที่เอาไปใช้ประโยชน์นะครับได้มีโอกาสพัฒนาทักษะการบริหารตัวเองนะครับเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพแล้วก็ทำงานมีคุณภาพมากขึ้นนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ Daddy ด้วยการกดไลค์ กดแชร์กด Subscribe นะครับขอคนละหนึ่งติดตามนะครับแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะจะได้ไม่พลาด EP ต่อไปของ Daddy ด้วยครับสำหรับ EP นี้ขอบคุณมากๆครับสำหรับการติดตามรับฟังเราพบกันใหม่ใน EP หน้าครับ ไปแล้วสวัสดีครับ